สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ohm IR อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเพลงที่เราจะมา reaction กันในวันนี้ก็คือเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยของ Perses นั่นเองอ่าก็ในคลิปที่มันผ่านมานะครับผมก็ได้ทำการ react เพลง K-pop หลายๆเพลงไปเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยผมมา reaction เพลง T-pop กันบ้างอ่าเราย้ายประเทศกันบ้างจากเกาหลีมาอยู่ที่ไทยเนาะซึ่ง K-pop เนี่ยผมก็ตามอยู่หลายวงนะครับไม่ว่าจะเป็น Perses Bam Atlas โฟร์อีฟ นะครับซึ่งเราก็จะค่อยๆทยอย reaction เพลงใหม่ๆของเขาที่ออกมากันเนาะวันนี้ก็เป็นคิวของ Perses นะครับเขาได้ออกเพลงใหม่มาชื่อเพลงว่าน่ารักน้อยลงหน่อยอ่าแค่ชื่อเพลงก็น่ารักแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า reaction เพลงนี้จะเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเราไปดู reaction เพลงนี้กันเลยดีกว่าไป ลงพร้อมกันมาห้าคน เฮ้ยไอ้พวกนี้มันเหล่สาวนี่หว่า เฮ้ยเกตเย็นใจเย็นหน่อยน้อง
รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตามเปลี่ยนโลกทั้งใบจากวันมืดมิดเป็นสดใส
โอ้โห ปักกี้นะจังหวะนี้คือตาย
แววตาแค่มองก็ทำให้ใจละลายละมุนอ่อนหวานไม่เคยพบที่ไหนเกือบลืมหายใจอยู่ almost making me blind แค่เธอเดินเข้ามาก็รู้ว่าเธอนั้นนางฟ้าไม่เคยพบเห็นไม่เคยจะเจอกับใครที่ดีกว่าเกือบทำให้ใครต่อใครเขานั้นแทบเป็นบ้า
โอ้โห โอ้ยแรปนุ่มจัดแรปนุ่มจัด
เลยอยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่า
โอ้ยเนื้อเพลงดีมาก
ไม่รบกวน โอ้
เออสวยรักน้อยลงหน่อย
เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
อุ้ยท่าเต้นน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันหน่อย
รับบทคนข้างรักกว่า
Uh, yeah. ต้องทำยังไงกับความกังวลที่ฉันมีมุ่งวังก็เพ้อกังวลกลัวใครมาแย่งเธอไม่อยากให้เธอยิ้มได้โปรดอย่าส่งวิงคงทนไม่ไหวอะคนทั้งโลกมันพากันชอบเธอก็เธอชนะน้อยลงหน่อยคนนี้จะได้ไหม
ที่จะคือยังไงก็ต้องแรปอย่างเดียวอ่ะต้องแรปเท่านั้นเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย
ต้องตะเกียกตะกายระหว่าง
อะไรวะ
จะยอมไฟหากเธอน่ารักไปกว่านี้ฉันคงไม่ไหววันเดียวหัวใจของฉันมันใจโซ่จนกลายเป็นไดนาไมต์อยากจะขอร้องกับเธอสักนิดได้หรือเปล่าถ้าหากว่าไม่รบกวน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันนายหลงรักแล้วฉันนาย Cause you're the one and just the only one อยากเก็บเธอไว้ให้เป็นของฉันเท่านั้นไม่อยากแบ่งให้ใครไม่อยากแบ่งให้ใคร
เฮ้ยมีอังกฤษมาด้วยว่ะ ตายตายตาย
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันเธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิด้ถึงเธอบ่อย
น่ารักน้อยลงหน่อย เฮ้ยเปลี่ยนคีย์ โอ ย พอซาส
น้อยลงหน่อยกว่านี้จะได้ไหมจะต้องตะเกียกตะกายเท่าไหร่ฉันก็จะยอมเธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าหากเธอน่ารักไปกว่านี้ฉันคงไม่รักคนเดียวหัวใจของฉันมันใจเพราะฉันกลายเป็นไดนาไมต์
โอ้ โหเพลงร้องดีมาก โอ้ อะไรอ่ะก็อตช่า เฮ้ยแต่เพลงนี้ท่าเต้นน่ารักจังนะ
ล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันน
อยู่เต้นรู้นะว่าเต้นผิดอะเมื่อกี้
หลงรักแล้วฉัน
เฮ้ยเพลงโอเคเพลงดีเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยกันเนาะในช่วงความรู้สึกหลัง reaction กันเลยไปก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction เพลงน่ารักน้อยลงหน่อยหรือ Cuteless ของหนุ่มๆ Perses นั่นเองต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ฟังง่ายแบบโคตรง่ายอ่ะเนื้อหาเพลงจะเป็นประมาณแบบว่าเหมือนเราคลั่งรักผู้หญิงคนนึงแล้วเราไม่อยากให้เขาไปน่ารักกับใครอยากให้เขามาน่ารักกับเราคนเดียวแบบฟังแล้วอบอุ่นหัวใจมากเลยอ่ะก็สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลยก็คือท่าเต้นท่าเต้นเนี่ยคือค่อนข้างง่ายคือพูดได้คำเดียวเลยนะว่า TikTok มาแน่นอน TikTok มาแน่ๆซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้ผมเต้น cover เพลงนี้ฝากฝากกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่ได้ก็แชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะก็ไม่ขออะไรมากขอสักสิบไลค์ได้ไหมเออถ้าถึงสิบไลค์เมื่อไหร่ cover เพลงนี้จะมาอ่า แต่เพลงมีความแบบกลิ่นอายของเพลงที่ไม่ได้เน้นท่าเต้นเยอะๆ แต่ว่าเน้นแบบร้องที่แบบมันต้องร้องให้ได้ มันต้องร้องให้สื่อถึงอารมณ์ให้ได้ ซึ่ง Perses ทำอย่างนั้นได้ดีมากๆ ส่วนท่อนที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือท่อนที่เหมือนเพลงเปลี่ยนคีย์ร้องอะเนาะ ซึ่งการเปลี่ยนคีย์ร้องเนี่ย ถ้าเกิดศิลปินไม่เก่งพอเนี่ย ไม่สามารถร้องได้นะ เออ จริงๆ คือถ้าเกิดใครที่เป็นสายร้องเพลงจะรู้ว่าการเปลี่ยนคีย์คือถ้าถ้าโอเคเปลี่ยนคีย์แบบว่านิดๆหน่อยๆอะยังไม่อะไร แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนคีย์แบบทั้งท่อนอะมันยากนะ มันยากที่จะร้องออกมาให้ได้ดีเว้ย ซึ่งก็ต้องบอกว่า Perses ทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนหลังจากนี้ผมคงจะต้องไปตามดู performance ต่อ เพราะว่าเห็นท่าเต้นอะไรอย่างงี้อยากรู้เลยว่า performance จะเป็นยังไง คือจริงๆอะ Perses อะเขาไปออกงานมาก่อนหน้านี้แล้วจากวันที่อัดก็คือวันที่ Perses ปล่อยคลิปนี้เลยคือวันที่สี่มิถุนา Perses เนี่ยก่อนหน้านี้เขาได้ไปแสดงเพลงนี้มาบ้างแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมตามไปดู performance ของเพลงนี้อย่างแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้าได้ชอบคลิป reaction คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดขึ้นมา และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนลิงก์เพลงนี้เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ที่ลิงก์ description เผื่อใครจะไปตามฟังนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องไปก่อนจริงๆละ แต่วันนี้บ๊ายบาย